สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้เรา จะมารีวิวร้านตัวเองสักหน่อยเนาะวันนี้ครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก่อนจะรีวิวก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ นงดอนเมืองชาแนลด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ปลาร้า น้ำปลาร้าของ ของนงดอนเมืองพี่น้อง ปลาร้าปลากระดีพี่น้องหอมหอม คุณ ปลากระดีจ้า แล้วเราก็ รีวิวปลาร้าด้วยผักด้วยเนาะซุปหน่อไม้ด้วยเดี๋ยวตามไปดู ไปกันเลย ส่วนในถังนี้ก็จะเป็นน้ำล้วนๆเลยเนี่ยน้ำปลาร้าล้วนๆเลยพี่น้องน้ำ นี่ให้ดู จะไม่มีอะไรปนเลยในนี้เนาะ เป็นน้ำล้วนๆเลยถ้าส้มตำ เอาไปใส่ได้เลย ไม่ใช่เวลาเราตักเราก็จะทำแบบนี้ อันนี้โลสี่สิบบาท โลสี่สิบบาทเพื่อน ส่วน ปลากระดีเมื่อกี้โลแปดสิบบาท เนาะ โลแปดสิบ นี่ก็พริกพี่น้องพริก นี่ก็ น้ำยานางซุปหน่อไม้ เอาไปทำซุปก็ได้ใช่ไหม น้ำยานาง ส่วนด้านโน้นก็ชะอมพี่น้องข่า มีข่าตะไคร้ นี่ก็เป็นน้ำปลาร้าเนี่ยพวก ของที่เขา <coughs> ผลิตมาขายเขามีแบรนด์ของเขา เนี่ยไม่โฆษณา มะนาวมะนาวก็ยังไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้เอาออกมาเนาะ ใบยี่หร่า ใบชะมวงใบชะพู ผักขยง ใบโหระพาใบแมงลัก กะเพราแดงผักชีลาว ผักกาดสร้อยใบยะนาง นี่ใบยะนางนี่ใบยะนาง กำละสิบบาท ใบมะกรูดกำละสิบ สะเดายี่สิบ <coughs> ข่าตะไคร้ยอดมะขามสิบห้าบาทยอดมะขาม สิบห้าบาท อ่าชีลาว เนาะ <coughs> เดี๋ยวนี้เขาผักชีไทยเราแพ้แพงปีนี้ แพงมานานแล้ว เนาะ ทั้งโอ โอ้ ชีไทยยาวทั้งโอผักบุ้งถั่ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเดี๋ยวนี้ขายชุดละสิบบาทเลยแพงแพง ก่อนขายห้าบาทเนาะ ขึ้นเป็นสิบบาทตะไคร้ก็ห้าบาท ตะไคร้กำละห้าบาทนะ นี่ถ้าน้องเห็นตกใจเลยเอ๊ะทำไมขายแพงจังวะ เรามาซื้อฉันแค่โลละเจ็ดบาท มะกอกมะกอกสิบห้าบาทเป็นน้ำมะกอก เนี่ยมะกอก มะกอก อ่าเดี๋ยวเราก็จะไปชมร้านปลาปล่อยต่อเนาะ ปลาปล่อย มันก็ร้านติดกันเนาะ นี่เป็นปลาดุก เนาะ เป็นปลาดุก เดี๋ยวกินน้ำชาก่อน เดี๋ยวนี้เป็นปลาดุก โลละเจ็ดสิบบาท ปลาดุก นี่เป็นปลาหมอปลาหมอก็ตัวละสิบห้าเพื่อนๆปลาหมอ ขายตัวละสิบห้าบาท ปล่อยโดยตรงเลย ปลาช่อน ปลาข้อเนาะปลาข้อ นี่ ข้อหน้าช่อนหน้าพี่น้องช่อนหน้า มีอยู่สองตัวจะหมดแล้ว หลายตัวเล็กนี่ตัวละสิบบาทพี่น้องโอ้แต่วันนี้มาตัวใหญ่มากเลยห้าสิบตัวโล อยู่ประมาณห้าสิบตัวโล ตัวใหญ่ <coughs> ถ้าได้ตัวใหญ่มาเราก็จะได้กำไรน้อยเนาะ นี่หอยขม หอยขม ขายโลแปดสิบบาท นี่ปลาดุกปลาดุกนี่ขายตัวละสิบบาท เป็นตัวเล็ก ตัวละสิบ กบจ้ากบ กบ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 อบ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 ปุ่นนะ นี่กบ พวกนักลงนักเรียนเขาก็เอาไป ไปเรียนไปทำไปทำอะไรก็ไม่รู้เนาะนักเรียนเขามาเอาเรื่อย หัวปีพี่น้องหัวปี หัวปีนี่หัวใหญ่มากเลย หัวใหญ่เนาะหัวปีเนาะ กล้วยตานีพี่น้องกล้วยตานี นี่กล้วยตานีตำเนาะ นี่ก็ลูกยอ ลูกยอ นี่ก็บอระเพ็ดบอระเพ็ด แล้วก็ข่าซื้อมาจากร้านประสงค์นงแก้วคุณเนาะ อันนี้ก็ใบตอง ใบตองเนาะ ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวมาดูปลาไหลก่อน นี่ปลาไหลปลาไหลปลาไหลตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่ <coughs> ตัวใหญ่เออ ปลาไหลนาเนี่ยปลาไหลนานะ ใครอยากปล่อยตัวใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่ ปล่อยตัวใหญ่เนาะ บางคนก็ต้องการตัวใหญ่เอาไปปล่อยเนาะ
พี่นงชาแนล
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ปลาดุกนาปลาดุกนานี่นี่ปลาดุกนาพี่น้อง
คุณยายตีหน้าปากซอยโยนสด
ปลาดุกนา
เต็มไปหมด
ปลาดุกนา เป็นไงเป็นไงน้องเปียดูดิปลาดุกนาน่ะน้องชบา ปลาดุกนานะ อย่าน้องอย่าน้องดูปลาดุกนาเด้อนี่ ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนดู อยากปล่อยปลาก็ต้องติดต่อมาที่นงดอนเมืองชาแนลนะครับ ใครอยากจะ มีวันเกิดปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ต้องติดต่อ นงดอนเมืองนะครับผม ปล่อยปลาใคร แบบเขามีแบบครบกำหนดวันเกิดของท่านเนาะ อยากปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์เนาะพี่น้อง เราก็ต้องปล่อยปลา นี่แหละเป็นร้านของนงดอนเมืองเนาะพี่น้อง อยู่ตรงนี้เอามันก็จะมีกระมัง เยอะแยะ
ลงไปได้ไปอะไรวะ
มี ปลาดุกนา
นะ
แล้วก็มี ปลาไหลนา
นิวจานิว
แล้วก็มี ปลาดุก มีกบ มีหอยขมเนาะอยู่ในกระมังนี้หมดเลย ส่วนด้านโน้นก็เป็นร้านผัก ครับผม โอเคนะครับผม
ลำโพง
ยอดมากเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แปดนาทีพอเนาะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ก่อนที่ จะชมคลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากชม โฆษณาให้ด้วยนะครับผมอืม ก็ขอบคุณนะครับผมนงดอนเมืองชาแนลก็ทำรีวิวร้านให้ดูเนาะพี่น้อง อ่า
แล้วนี่ไง
โอเค
อยู่บ้านร้านฉันนี่แหละ